เฮ้ยของควายได้อะไรวะเนี่ยเรียกยาประกบควายได้กับการช่างเลยนี่ของควายนี่เต็มไปหมดเลยได้อะไรนะได้ถ้วยอ๋อนี่คนเล็ก
โอ้ย ไม่ธรรมดาเมื่อกี้ซื้อไปกันสี่ใบอ้าวมาแล้วเด็กปากพลีปากพลี
ไปลูกไปไป นี่ผู้ใหญ่ปากพีผู้ใหญ่ปากพี
เออ มากันกี่คน เออปากพลีมากันกี่คน เออหนึ่งสองสามสี่
ไอ้นี่ผมอยากรู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นใครใช้ผู้ใหญ่ถ่ายรูปเนี่ย
เออ ไม่ธรรมดา
เนี่ยผมอยากรู้ผมถาม
โต๊ะซ้ายโต๊ะขวาได้หมดเลย
เอามาสองร้อยขายไหมเอาสองร้อยจ่ายนะฮะไอเกมเอาตู้
สิบห้าบาทนะคะยี่สิบห้าบาท
อันนี้เอาเหมือนกับว่าเอาอันนี้แปดร้อย
สองใบห้าสิบบาทนะคะสองใบ
เอาแปดร้อยจ่ายตังค์ฮะเอาเงินรถเลยไอเกม
สี่ใบร้อยนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะสี่ใบร้อยจ้าสี่ใบ
เอาแปดร้อยซื้อหมดไหมซื้อหมดแปดร้อยเอ้ยพี่ติดไว้ก่อนได้ว่าแปดร้อย
สี่ใบร้อยนะจ๊ะเชิญเลยด้านในด้านในจ้า
ไอเวรกูก็มาช่วยแต่กูติดไม่ได้
สี่ใบร้อยนะคะรวมด้วยช่วยกันช่วยกาชาติแล้วกาชาติช่วยเรา
ต้นหงคุณแม่
สี่ใบร้อยค่ะสี่ใบร้อยเชิญเลยนะจ๊ะ
ร้านกาแฟโหน่งคอฟฟี่นะครับทุกเสาร์อาทิตย์ก่อนสงกรานต์กินฟรีครับ
กี่ออนกี่ออนบอกด้วย
สองออนฮะเอาอะไรมาขายที่ตรงนี้
สี่ใบร้อยค่ะสี่ใบร้อยนะคะ
เราไม่รวยไม่รู้จะรวยยังไงซื้อมาสี่ร้อยขายมาไอ้ห้าสองวงนี่ขายเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
เอาสองร้อยเอาไหม
อ่ะสองร้อยนี้ได้จากนองซื้อบัตรต่อเลยเดี๋ยวจะได้โชคดีอีก
ขอบคุณครับพี่ ขอให้พี่โชคดีฮะร่ำรวยแข็งแรงอ่าสี่ใบร้อยพี่ ตอนเนี้ยจะปิดไทยเหมือนกัน
สี่ใบร้อยนะจ๊ะสี่ใบร้อย
เดี๋ยวพี่ได้ยินพี่ได้ยิน
อ่าเชิญเลยนะคะ ท่านที่อยู่ด้านนอกนะคะ เชิญเข้ามาด้านในนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ซื้อสลากกาชาติของเรานะคะ
สวยครับ
เหลือเวลาอีกสองวันนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับเออเพราะเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญ
ถูกต้อง
แต่วันนี้เรามีโอกาสได้ทำบุญเต็มที่ฮะ
เต็มที่เลย
นี่ฮะไอ้นี่ขายได้กันในช่วงร้อยหนึ่งงานเร็วจัดเร็วมันหนักครับพี่มันจะเนี่ยเสียนร้อยหนึ่งแล้วเอาบัตรไปอีกสี่ใบเผื่อได้ช่องเอาสี่ใบร้อยเอาไปไอ้เก้มาขึ้นรถ
เกมเกมเดี๋ยวมีพอจอดตรงนั้นอีกคันหนึ่งนะ ถ้าใส่ไม่หมด
เอาบัตรไปต่อนะไปตักไข่
ขอบคุณพี่หนุ่มพี่หน้องมากเลย และได้อะไรอีกวันเนี้ยได้อะไรอีก
ไม่ มันเป็นเศษ มันเป็นเศษลง
แต่ไม่เสร็จงั้นขอตุ๊กตาเป็ดตัวหนึ่ง สามร้อยเอาอีกตัวหนึ่งเอาเป็นก็ได้เอาเอาเป็นนะเร็วหนึ่งสองเอามาเอาสามร้อยจัดไป
สามร้อยสามร้อย
อาทอนสองร้อยโอ้เยี่ยมเอาเก็บขึ้นรถไอ้เหี้ยเอาที่นั่งเอาไว้กูด้วยนะเดี๋ยวกูไม่มีที่นั่ง
ร้อยเร็ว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 
ห้าใบร้อยแม่ผมซื้อห้าใบ
สองนาที
ห้าใบ
สองนาทีด้านในแล้วห้าใบร้อยห้าใบร้อย
อีแมมมาจากไทยห้าใบฮะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วห้าใบร้อยสองนาที
ห้าใบ
สองนาทีผ่านไปแล้วห้าวิ
น้อยเนี่ยเราเราซื้อไปเท่าไหร่
ค่ะเชิญเลยนะคะท่านที่อยู่ข้างนอกด้านในนะคะร่วมกันนะคะ
ซื้อสามร้อย แล้ว ถูกถูกใจไหม
ซื้อสลากกาชาตินะคะเพียงใบละ
แล้วยังไงต่อไปจับอีก
25 บาทเท่านั้นเองนะคะใบเดียวก็ขายสองใบก็ขาย
มีราคาตรงนี้ เพื่ออะไรวะ เอามาสี่ใบร้อยเร็ว
ข้างในห้าใบร้อยดีกว่า
เอาน้องเสือเหลืองยังคุย
ห้าใบร้อยด้านนี้แม่แม่แม่
เหมาอะไรมาบ้าง อันนี้พี่โหน่งเหมามา
มานี่เลยห้าใบร้อยด้านในจ้าด้านใน
เหมามาหมดเลยพี่ ตุ๊กตงตุ๊กตาเหมามาหมดอะ
มาเร็วท่านที่อยู่ข้างนอกนะคะช่วงนี้โปรโมชั่น
หมวกกันน็อกอย่างนี้ก็เอามา
แฟนรักมันไม่ค่อยถนัด อยากจะเสียงโชคอีกเอาหนึ่งร้อยบาทวางตรงนี้แล้วเอาไปสี่
ไปดูในรถอะตุ๊กตาเพียบเลย
พี่วันนี้พี่มาช่วยรายงานกาชาด
อ๋อมา มาช่วยตีราคาของที่
ค่ะห้าใบร้อยนะคะ
อ่า
ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนาทีทองนะคะ
หลาย ๆคนที่มา
สำหรับท่านที่ร่วม
เอ่อ ตักไข่
สนุกนะคะร่วมทำบุญกับกาชาตินะคะ
แล้วก็ได้ซันไลท์ได้นู่นได้นี่ได้ของกระจุกกระจิกเล็กน้อยไม่ได้รางวัลใหญ่เนี่ย รับซื้อหน้างาน
ห้าใบร้อยจ้ะห้าใบร้อย
มารับซื้อของเก่า
มัน
รับซื้อหน้างาน
หมดไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ถือว่าช่วยกาชาดเนาะอันนี้ทำบุญด้วย
อ่าเชิญเลยนะคะ